ครอบครัวชาญวีรกูล อัศวเหม สองนามสกุลดัง กำลังจะเกี่ยวดอง เพลงชนธิดา ว่าที่สะใภ้นายกหลังจากที่ลุ้นกันมานานหลายปี ที่ก่อนหน้านี้เป๊กเศรณีชาญวีรกูล ลูกชายของอนุทินชาญวีรกูล คุกเข่าทำเซอร์ไพรส์ขอแฟนสาวเพลงชนธิดาแต่งงาน หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า หก ปีที่ต่างประเทศในระหว่างที่ทั้งคู่นั้นไปปิกนิกกันอยู่ ซึ่งบรรยากาศนั้นก็แสนจะเรียบง่ายแต่โรแมนติกแบบสุดๆ ซึ่งก็มีเพื่อนสนิทไม่กี่คนที่เป็นพยานรักในครั้งนี้ของทั้งคู่และในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพลงชนธิดา ก็ได้มีการออกมาแชร์อีกหนึ่งโมเมนต์สุดชื่นมื่นในวันสำคัญ กับปาร์ตี้ฉลองงานแต่งงานในโรงแรมสุดหรูที่ปารีสพร้อมด้วยครอบครัวนำโดยคุณแม่ตู่นันทิดาและเพื่อนๆคนสนิทที่บินลัดฟ้ามาร่วมฉลองงานในครั้งนี้ บอกเลยว่าความหวานของทั้งคู่นั้นไม่มีตกเลยจริงๆ เรียกได้ว่าสองนามสกุลดังนี้กำลังจะเกี่ยวดองเป็นครอบครัว ซึ่งนับว่าเป็นงานมงคลที่หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอและก็จับตามอง ว่าต้องเป็นงานแต่งระดับประเทศอย่างแน่นอน แม้ว่าการแต่งงานครั้งนี้จะไม่ได้อยู่ดูลูกสาว แต่แม่ตู่ก็ได้เอาตัวแทนของพ่อ นั่นก็คือสูทคู่ใจของพ่อมาห่มให้กับเพลง ให้เพลงได้อบอุ่นหัวใจ ว่าพ่อเอนั้นเขายังอยู่ตรงนี้ข้างๆเพลงเสมอ แม้ว่าความฝันของเพลงคือการได้เดินจูงมือพ่อเอเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่ถึงวันนี้พ่อจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ในเวลาที่ต้องการ แต่เพลงนั้นก็สัมผัสได้ถึงความรักของพ่อที่มีให้กันยังคงอยู่เสมอ